มาดูข้อ สี่สิบเจ็ด ต่อนะฮะ ข้อสอบเนี่ยของประมาณรูปแบบนี้เป็นของมหิดลนะฮะ แต่ของ Kvis โจทย์ไม่ได้ยากเลยนะ ผมมาเจอโจทย์ประเภทนี้เนี่ย น่าสงสารเด็กหลายคนมาก ความยากมันอยู่ที่ มันไม่ได้ให้รูปมานะ มันต้องวาดรูปเอง พอวาดรูปมาเด็กบางคนวาดถูกวาดผิดไปกันคนทิศคนละทางนะครับ อ่ะเรามาเริ่มกันก่อนเลยนะ A B C เนี่ยเป็นสี่สามเหลี่ยมมุมฉากนะ มี B เป็นมุมฉาก ถ้า A D นะฮะและ C E นะเป็นเส้นมัธยฐานที่ยาว สิบ และ สิบห้า หน่วยตามลำดับ ถาม เอ ซี ยาวเท่าไหร่ เด็กงงอุ้ยอุ้ยกรุณาเถอะให้รูปมาเก่งจริงให้รูปมาเด็กนะฮะโจทย์หลายข้อไม่ให้รูปมาวาดเองนะฮะเด็กวาดผิดวาดถูก เพราะนั้นเราเริ่มต้นนะฮะขอขออนุญาตนะวาดในหัวเราประมาณนี้นะฮะเรามี R A B และ C โอเคนะฮะมี B เป็นมุมฉาก มุมฉากนึกถึงปีทาโกรัสนะฮะนึกถึงปีทานะครับ ถ้า เอ ดี นะฮะและ ซี อี นะฮะเป็นเส้นมัธยฐาน มัธยฐานแปลว่าเส้นแบ่งฐาน แสดงว่า A อยู่นี่นะฮะหา D นะฮะแสดงว่าลากไปตรงนี้โอเคนะฮะนี่คือจุด D นะฮะแบ่งให้มันเท่ากันนะปั๊บปั๊บเนี่ยจุด D นะฮะเป็นเส้นมัธยฐานที่ยาวสิบนะฮะแสดงว่าตรงนี้ยาวสิบนะเส้นนี้ยาวสิบอีกตัวหนึ่งนะฮะมี ซี อี นะฮะ ซี อี เป็นมัธยฐานเหมือนกัน แสดงว่าลากไปที่ E นะฮะให้เป็นเส้นมัธยฐาน แสดงว่าแบ่งก้อนนี้กับแบ่งก้อนนี้ นี่คือจุด E นะฮะซึ่งยาวสิบห้าหน่วยนะไอ้เส้นสีแดงนี่ยาวสิบห้าหน่วยนะครับโอเคไหมโจทย์มาถาม เอ ซี ยาวเท่าไหร่นะซึ่งคุณก็นึกออกนะคุณบอกว่ามันคือใครวะมันคือปีทาโกรัสนี่ถ้าเราอยากหา เอ ซี ให้ได้จริงไหมช้าๆนะถ้าเราเราอยากหา เอ ซี ให้ได้ เอ ซี กำลังสองก็เท่ากับ เอ บี กำลังสองบวกกับ บี ดี กำลังสองจริงไหมนึกถึงปีทาโกรัสก่อนเสร็จปุ๊บก้อนนี้แต่โจทย์ให้สิบกับสิบห้ามาซึ่งไม่เกี่ยวข้องกันเลยเราก็ซัดเลยครับก้อนนี้ดูนะฮะเห็นไหมก้อนนี้คือสิบนะฮะก้อนนี้คือสิบนะฮะตรงนี้ยาวสิบนะอ่ะดึงมาตรงนี้เดี๋ยวจะเขียนปะแสดงว่าไอเนี้ยข้างล่างมันเท่ากันนะมัธยฐานแปลว่าฐานเท่ากันผมก็ให้มันเป็นอะไรครับให้นี่เป็น x x ให้นี่เป็น y y โอเคปะแสดงว่าก้อนนี้ผมจะได้ความสัมพันธ์ของปีทาโกรัสรูปที่หนึ่งโอเคไหมและเราก็จะมีอีกรูปหนึ่งนะฮะปีทาโกรัสขอใช้สีชมพูแล้วกันโอเคนะฮะก็จะมีปีทาโกรัสรูปที่สองอีกเหมือนกันโอเคนะซึ่งก้อนเนี้ยไอ้นี่ยาวสิบห้าจริงไหมเนี่ยเรานึกถึงเรื่องปีทาโกรัสนะฮะเขียนไหม ได้นะฮะ ทำไมน่าจะใช้พีทาโกรัสเพราะมันใช้อย่างอื่นไม่ได้หรือมาดูตรงนี้ครับดูตรงนี้ เอ ซี กำลังสองจะเท่ากับอะไรครับ เอ บี ของเราคืออะไรครับคือแนวนี้จริงไหม คือ สอง วาย ทั้งหมดยกกำลังสองบวกด้วยอะไรครับ บี ซี ของเราคือแนวนอน คือ สอง เอ็กซ์ ทั้งหมดยกกำลังสอง สรุปเราจะได้ เอ ซี กำลังสองของเราคือ สี่ วาย กำลังสองบวกด้วย สี่ เอ็กซ์ กำลังสอง ได้ เอ ซี กำลังสองเท่ากับอะไรครับ ดึงสี่ออกมาจะได้เป็นอะไรครับ x กำลังสองบวกด้วย y กำลังสอง สรุปเราต้องหาว่า x อ่ะ กำลังสองบวก y กำลังสองคือใคร นะนะ เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องยกกำลังสองเนี่ยมันคือปีทาโกรัสจริงไหม เราก็มาดูสามเหลี่ยมรูปแรกคือสามเหลี่ยมสีเขียวนะครับเราก็ใช้สามเหลี่ยมสีเขียวนะครับ โอเคนะ สามเหลี่ยมสีเขียวอ่าวาดเป็นรูปนี้นะรูปสูงๆหน่อยสามเหลี่ยมสีเขียว เราจะได้อะไรครับ เป็น สิบกำลังสองใช่ไหม เท่ากับอะไรครับ สอง วาย กำลังสองนะอันนี้นะดูนี่นะ สอง วาย กำลังสองจริงไหม บวกด้วย x กำลังสองผมจะได้หนึ่งร้อยเท่ากับ สี่ วาย กำลังสองบวกกับ x กำลังสอง มันมีสองตัวแปรมันแก้ไม่ได้จริงไหมเราก็ต้องทำอีกหนึ่งสมการนี่เก็บไว้ก่อนนะ มาดูสีออกสีชมพูนะฮะ ขอเปลี่ยนสีนะฮะจะได้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ ดูสีชมพูนะครับ ก้อนนี้มันก็คืออะไรครับสิบห้ากำลังสองจริงไหม จะเท่ากับอะไรครับ y กำลังสองบวกด้วยอะไรครับ สอง เอ็กซ์ ทั้งหมดยกกำลังสอง สิบห้า สิบห้าเป็นสอง สอง ห้าเท่ากับอะไรครับ y กำลังสองบวกด้วย สี่ เอ็กซ์ ทั้งหมดกำลังสองเป็นสมการที่สอง มีสองสมการไอ้พูดผิดมีสองตัวแปรนะแล้วก็เนี่ยมีหนึ่งสมการมันก็เลยต้องยืมข้างบนมาแก้ จริงไหม เราหา x ได้หา y ได้นะ แต่เราไม่ต้องหานะโจทย์ถามนะเราต้องการหาใครครับ x กำลังสองบวก y กำลังสอง เราต้องการหา x กำลังสองบวก y กำลังสอง แอบดูครับปั๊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 บอ๋องั้นชัวร์ ทำให้มันเป็น x กำลังสอง y กำลังสองนะจับบวกกันเลยนะ เอาหนึ่งบวกสองนะครับ เราจะได้เป็นเนี่ยบวกกันได้สาม สาม ห้า บวกกันได้ ห้า y กำลังสองบวกกันได้ ห้า x กำลังสองโอเคไหม เราก็ดึงห้าออกมาได้เป็น x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับสาม สาม ห้า เอ้ยโทษทีสาม สอง ห้า เอาห้าไปหารตลอดนะฮะก็เหลือห้า หก สามสิบ ห้า ห้า ยี่สิบห้าจะเท่ากับ x กำลังสองบวกด้วย y กำลังสองจบแล้ว เราได้ก้อนนี้เรียบร้อยแล้วนะที่ทำมาทั้งหมดเพื่อให้ได้ เอ ซี นะฮะ เอ ซี ของเรากำลังสองจะเท่ากับสี่คูณด้วยอะไรครับ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับหกสิบห้า มัน เอ ซี ตัวเดียวก็ถอดรูทก้อนนี้ครับ สี่คูณด้วยหกสิบห้า ฐานะเพราะ เอ ซี ตัวเดียวดึงสองออกมานะรูทหกสิบห้านี่มันถอดไม่ได้นะ เคลียร์ไหมครับ เพราะหกสิบห้ามันถอดไม่ออกนะครับโอเคนะครับมันก็เลยติดตรงนี้ไว้ก็เลยตอบข้อสองครับ เคลียร์นะฮะข้อสี่สิบเจ็ดความยากอยู่ที่วาดรูปถ้าวาดรูปได้ นะครับก็ตั้งรูปค่อยๆตั้งไป ก็ออกประมาณนี้ สรุปหน้าที่ของคุณคือต้องเปลี่ยนจากคำพูดเป็นรูปภาพและเปลี่ยนจากรูปภาพเป็นสมการครับ สมการที่นี้ลองคิดนะเรื่องรูปนะเรื่องรูปนะก็จะมีหนึ่ง พีทาโกรัสอันที่สองสูตรพื้นที่โอเคป่ะ เคลียร์นะฮะจะมีสองรูปหลักๆอันที่สามเล่นเรื่องสามเหลี่ยมคล้ายหรือมุมโอเคป่ะข้อนี้คล้ายมันไม่คล้ายนะมุมก็ไม่มีนะฮะ โอเคนะฮะก็ใช้พีทาโกรัสตัวเดียวจบ